กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับ อี พี ว่าด้วยเรื่องของ การสวดมนต์ นะคะพลังของการสวดมนต์นะคะ มีหลายท่านนะคะที่ ส่งเมสเสจมาหาอาจารย์บอกว่า อาจารย์ยโสธราคะนะคะพลังของการสวดมนต์พระฉิมพลีเนี่ยการสวดมนต์พระฉิมพลีเนี่ย นะคะมีอานุภาพอย่างไร นะคะสามารถมี อานุภาพที่จะ ในเรื่องของ ขจัดอุปสรรคต่างๆได้หรือไม่อย่างไรอยากจะฟังอาจารย์ได้ ได้ เสวนาสักนิดหนึ่งพอได้เป็นความรู้ประดับสติปัญญาบ้างนะคะ อาจารย์ก็เลยได้มา ตั้งหัวข้อนี้ว่า พลังการสวดมนต์คาถาพระฉิมพลีนะคะ พลิกชีวิตด้านการเงินและอุปสรรคดีกว่าเนาะ นะคะที่อาจารย์สวดตามกำลังวันอาจารย์จะไม่ อาจารย์จะไม่ไม่บีบตัวเองครั้งหนึ่งอาจารย์เคยสวดวันละร้อยแปดจบ หลายเดือนหกเดือนนะคะชีวิตดีมากชีวิตชีวิตนี้ดีมากดีมากจริงๆเนาะค่ะชีวิตดีมากแต่ทีนี้ เราก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วยว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถสาธยายได้วันละร้อยแปดจบเนี่ยเราจะสาธยายได้ วันละเท่าไหร่ อาจารย์ก็เลยมาจับจุดอยู่ว่ามัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายกลางนี้จะดี อาจารย์ก็เลยได้มาว่าถ้าเรายังไม่ได้หนึ่งร้อยแปดจบสามร้อยแปดจบเนี่ยนะครับอาจารย์ขอภาวนาตามกำลังวัน วันอาทิตย์เจ็ดวันจันทร์สิบห้าวันอังคารเท่านั้นวันวันพุธเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยถ้าเราได้ตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่งมันก็มาก ถ้าสมมติว่าเราอยู่วันอาทิตย์เนี่ยนะคะมีกำลังเจ็ดเนาะเราสวดเช้าเจ็ดจบตอนเย็นเจ็ดจบก็ได้สิบสี่ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเออวันนี้เราสวดตามกำลังวันแล้ว เราได้กำลังวันแล้วอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราสวดทุกๆวันจนกลายเป็นความเคยชิน พลังจิตพลังงานมันก็จะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราทำในทุกๆวันในเรื่องที่ดี พลังจิตก็จะสั่งสม นะคะพลังจิตก็จะสั่งสม ดังนั้นอาจารย์ก็ ถ้าบางวันอาจารย์ก็สวดกำลังวันอย่างเงี้ยครบเจ็ดวันปุ๊บอาจารย์ก็อาจจะขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดหรืออาจารย์ก็อาจจะ ว่างตอนไหนนั่งรถจาก จังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่ได้ ติดธุระอะไรเนี่ยอาจารย์จะสวด คาถาคุณแม่บุญเรือนตามระยะทางจนถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าไม่สวดภาวนาคุณแม่บุญเรือนก็จะสวดภาวนาปัจเจกพระพุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถ้าไม่อย่างนั้นคือถ้าทุกอย่างหยุดจบด้วยความที่ว่าเราสวดมากๆแล้วมันเหนื่อยเนาะ เมื่อเหนื่อยปุ๊บอาจารย์ก็จะ